สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคน ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงวิชาประวัติศาสตร์ เราจะมาเรียนกันในเรื่องการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ จะเป็นอย่างไรกันนั้นเรามาชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
การศึกษาประวัติศาสตร์ไทยโดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ นักเรียนครับ ชาติไทยมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน การศึกษาประวัติศาสตร์ไทยจะทำให้ทราบเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับชาติไทย และก่อให้เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทยนะครับ 1. การศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ วิธีการทางประวัติศาสตร์คือ กระบวนการที่นักประวัติศาสตร์ใช้ในการศึกษาค้นคว้า และเรียบเรียงเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์จากหลักฐานต่างๆ เพื่อให้สามารถเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตได้อย่างถูกต้องและชัดเจนมากที่สุด โดยมีขั้นตอนการศึกษาดังนี้ วิธีการทางประวัติศาสตร์ การกำหนดหัวข้อคือ ตั้งประเด็นคำถามในเรื่องที่สนใจศึกษา เช่น ประวัติความเป็นมาของสถานที่สำคัญในท้องถิ่น เป็นต้น รวบรวมข้อมูล คือ การรวบรวมข้อมูลจากหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ทั้งหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรอง หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ตรวจสอบข้อมูล คือ การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล โดยพิจารณาจากผู้เขียน จุดประสงค์ แหล่งอ้างอิง และเปรียบเทียบข้อมูลกับหลักฐานอื่นๆ การสรุปความรู้ คือ การนำข้อมูลที่ได้มาสรุปเป็นเรื่องราว โดยการเรียงลำดับเหตุการณ์ตามช่วงเวลาก่อนหลัง หรือตามประเด็นหัวข้อเรื่องที่สนใจศึกษา นำเสนอข้อมูล คือ การเรียบเรียงข้อมูลอย่างมีเหตุผล และนำเสนอในรูปแบบต่างๆ เช่น การเขียนเรียงความ การเล่าเรื่อง การจัดนิทรรศการ เป็นต้น นะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเมื่อจบคลิปวิดีโอนักเรียนได้ความรู้เรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยว KruPui จะสรุปให้ฟังนะคะว่าได้ความรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ เราได้การศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ จะมีทั้งหมด 5 ขั้นตอน ขั้นที่ 1 การกำหนดหัวข้อที่จะศึกษา ขั้นที่ 2 การรวบรวมข้อมูลและหลักฐาน ขั้นที่ 3 การตรวจสอบข้อมูลและหลักฐาน ขั้นที่ 4 การสรุปความรู้ และขั้นที่ 5 การนำเสนอ หลังจากนักเรียนชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดจะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ ในหน้าที่ 6 และหน้าที่ 7 นะคะ หน้าที่ 6 นะคะ เขาให้นักเรียนเติมเครื่องหมายถูกข้อที่ 2 นะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้อง และเขียนเครื่องหมายกากบาทหน้าข้อความไม่ถูกต้องนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ นักเรียนคนใดทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อ ชั้น เลขที่ และก็ส่งงานในอัลบั้มให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ